<laughs> เอาตรงๆนะ ไม่เท่าไหร่ครับมันไม่เท่าไหร่นะครับเห็นแวบแรกเด็กๆข้ามแน่นอนเพราะเห็นตัวแปรเยอะ ขี้ขี้เทคนิคกับพี่บอลทำอย่างไรครับอ่ะน้องๆครับเขาบอกว่า A B C เป็นจำนวนเต็ม ที่ไม่ใช่ศูนย์ A B C มากกว่ากันเอาจริงๆเด็กนึกถึงเลขอะไร หนึ่ง สอง สามจริงไหมครับน้องๆครับเออจำไว้อย่าทำแบบนี้สังเกตตัวต่อไปนิดนึงอีกนิดนึงเขาบอกว่าบวกกันน้อยกว่าศูนย์อ้าวแปลว่ามันจะต้องเป็นตัวลบแน่ๆมันคูณกันสามตัวมากกว่าศูนย์เอ้ยลบทุกตัวไม่ได้ดิใช่ป่ะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นบวกพี่บอลขอให้เป็นตัว A ละกันนะครับพี่บอลใช้เป็นหนึ่งนะครับเวลาเจอข้อสอบที่เป็นแบบนี้นะครับจำไว้เลยนะให้แทนตัวเลขต่างกันอย่างน้อยหนึ่งหลัก และสลับเครื่องหมายนะครับและสลับเครื่องหมายพี่บอลจะให้มันเป็นลบสิบครับ เห็นไหมครับมากกว่ากันหนึ่งหลักเห็นไหมครับมากกว่ากันหนึ่งหลักและสลับเครื่องหมายพี่บอลใช้เป็นลบร้อยครับ เพราะอะไรเป็นลบร้อยครับมากกว่ากันอย่างน้อยหนึ่งหลักเห็นไหมคูณกันสามตัวมากกว่าศูนย์แปลว่าลบทุกตัวไม่ได้นะครับจะต้องมีบวกอยู่ตัวหนึ่งอ่ะตามนี้เป๊ะเวอร์ครบทุกองค์ประชุมละเขาบอกว่า เอ บี นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสองรูปที่คล้ายกันไอ้ยะอันนี้ A อันนี้ B อ่ะต่อครับน้องถ้าอัตราส่วนความความยาวด้านที่สมในกันของ A กับ B เป็นสองต่อสามรูทสอง สามรูทสอง x นะครับเราไม่รู้ค่าจริงๆเราให้มันเป็น x ติดไว้ก่อน สอง y ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสามรูทสอง y ก็แปลว่าเขาต้องการเอาพื้นที่มาจับหารกันใช่ไหมลูกคำว่าอัตราส่วนคือการหารนะครับจำไว้นะครับพื้นที่ A ครับก็เป็นกว้างคูณยาวปกติใช่ไหมครับหารพื้นที่ของน้อง B นะครับสังเกตว่าเราจะตัดกับใครได้ครับ x ตัด x ได้ครับ x ตัด x ได้เจิบเจิบ y ตัด y ได้เจิบเจิบ รูทคูณรูทหายกลายเป็นสองนะครับสอง เก้าจะได้สิบแปดและเราก็ตัดให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำข้อนี้เป็นเรื่องอะไรเอ่ยนะครับอ่าข้อนี้เป็นเรื่องของความคล้ายผสมไหมข้อนี้เนี่ยสังเกตว่าถ้าบอลลากตัดตรงนี้ไปปึ๊บปึ๊บมันคือสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมมุมตรงข้ามจะบวกกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบครับและคุณสมบัติของวงกลมอีกอย่างหนึ่งมุมข้างนอกตรงนี้ มุมข้างนอกตรงนี้จะเท่ากับตรงนี้ครับ ตรงนี้ x ตรงนี้ก็ต้อง x ด้วยทำไมอ่ะพี่ เพราะเนื่องจากน้องครับตัวเนี้ยมันบวกกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบป่ะ x กับ y x กับ y บวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะแน่นอนตรงนี้ก็ x กับ y เหมือนกันเนี่ยเส้นตรงเห็นไหมเส้นตรงก็หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกันแปลว่าข้างนอกนะครับจะกระเด้งเท่ากับข้างในเลยนะครับไอ้ตรงที่อยู่ตรงข้ามมันจะเท่ากันอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสรุปคร่าวๆนะครับเรามาดูซิว่าข้อใดถูกบ้างข้อที่หนึ่งเลยครับเขาถามว่าข้อใดถูกใช่ไหมครับข้อที่หนึ่งนะครับ อี เอ บี เนี่ยเบื่อตรงนี้แหละแทนที่จะให้มุมมาเลยไปให้ไปให้เราอ่าน อี เอ บี E A B มุมนี้มุม x เท่ากับบวกกับ D C B เห็นไหมน่าเบื่อ D C B อ่ะตรงนี้เลยเนี่ยบวกกันเป็นแล้วประสิบไอ้เพิ่งสอนไป ถูกต้องอยู่แล้วเพิ่งสอนไปเมื่อกี้เออ ไม่เห็นจะยากเลยเชื่อพี่ถังใบหนึ่งบรรจุน้ำไว้เต็มนำลูกโลหะนะครับใส่ลงไปในถังให้น้ำล้นออกมาอ่าอ่าหนูนึกไม่ออกวาดภาพ อ่าแน่นอนน้ำมันล้นน้ำออกค่ะพี่เออ ถ้าน้ำมันออกไปแค่ไหนก็แปลว่าปริมาตรมันก็คือเท่านั้นแปลว่าปริมาตรน้ำที่มันให้ตรงเนี้ย มันคือปริมาตรของอิเล็กนั่นแหละ เมื่อนำถังทรงกระบอกใบเล็กรัศมีเท่ากันสามใบมารองรับน้ำนะครับ ออกจากถังใบใหญ่พอดีอุ๊ยยังไงก็คือพูดง่ายเอาถังใบเล็กสามใบรัศมีเท่ากันนี่คือรัศมีของมันนะอ่านี่คือรัศมีของมันนะอ่าพี่บอลเขียนให้นะครับอย่างที่บอกแหละก็คือถ้าสมมุติอันแรกเป็น h อันต่อไปอ่ะ มันจะเป็น h ลบหนึ่งอ่า h ลบหนึ่ง และอันต่อไปจะเป็น h ลบสองรัศมีเท่าไหร่รัศมีเท่ากันหมดเลย นี่รัศมีเท่ากันเลยก็คืออีนี่ รูท ยี่สิบสองพายส่วนพาย รูทยี่สิบสองส่วนพายเท่ากันหมดนะพี่เขียนตัวเดียวพอเท่ากับ r นะ โอเคจงอัตราส่วนความสูงของกระบอกที่จุได้มากสุดกับต่ำสุด เขาต้องการอัตราส่วนของปริมาตรของกระบอก ตัวนี้กับตัวนี้ ต่างกันเท่าไหร่ เขาต้องการอัตราส่วนของตัวนี้ต่อตัวนี้ก็แปลว่าเหมือนเราต้องการหาคำถามนะเขียนก่อน h ต่อด้วย h ลบสองประมาณนั้น อ่าสูงสุดกับต่ำสุดนี่คือสิ่งที่เราต้องการหาว่าเท่าไหร่นะครับอ่ะก่อนอื่นครับเขาพูดเรื่องปริมาตรเราต้องเล่นเรื่องปริมาตรครับลูกนะครับสามร้อยสามสิบคือเราไม่รู้ความสูงอะเนาะไม่งั้นเราก็จับหารกันได้เลยนะครับถ้าถามอัตราส่วนนะอ่ะสามร้อยสามสิบก็คือปริมาตรของอันใหญ่ รองและก็เล็กรวมกันเพราะเอาน้ำ น้ำที่มันล้นออกมามันเอามาใส่ในนี้เอาจริงนะตัวสำรองข้อใดเป็นรับบทตัวสำรอง <laughs> อ่ะโอเคปริมาตรทรงกระบอกสูตรว่าพาย r กำลังสอง s เราเขียนไว้ก่อนนี่ปริมาตรทรงกระบอกพายก็คือพาย r กำลังสองอ่ะน้อง r กำลังสองเนี่ยพี่บอลขอเลยนะยกกำลังสองไปปุ๊บเนี่ย ตามสูตรคือพาย r กำลังสอง s คือตัวนี้ ครับ r มันไปยกกำลังสองเนี่ยรูทมันเจอกำลังสองมันก็ต้องหายเราก็จะเหลือแค่ยี่สิบสองพายเลยยี่สิบสองส่วนพายเลยโอเคไหม เพราะ r กำลังสองละ โอเคไหมเขาบอกว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยจ่ายเขาแบ่งมีอยู่สองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งนะครับ เด็กยอดรวมในการแบ่งของเงินเนี่ยนะครับที่ต้องจ่ายเนี่ยก็คือทั้งหมดห้าหนึ่งหกศูนย์นะครับแล้วจ่ายคนละเท่านี้บาทกลุ่มที่หนึ่งเลยครับพี่บอลแยกนะครับกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย จ่ายคนละแปดร้อยหกสิบบาทแปลว่าเราจะรู้จำนวนคนของกลุ่มที่หนึ่งละใช่ไหมก็คือเอาห้าหนึ่งหกศูนย์น่ะไปหารกับแปดหกศูนย์น่ะ มันคือจำนวนคนทั้งหมดที่มันมีในกลุ่มนี้ใช่ปะพอเขาจ่ายคนละเท่านี้ใช่ไหมลูกจ่ายคนละเท่านี้ก็แปลว่าเราจะได้หกออกมาอันนี้พี่บอลคิดให้นะเอาไปตัดกันปุ๊บจะได้หกออกมาได้หกออกมาหกคนครับลูกหกคนอ่าแปลว่าในสมาชิกกลุ่มที่หนึ่งมีหกคนต่อมาครับกลุ่มที่สองครับ จ่ายรวมเท่านี้บาท นะครับจ่ายรวมเท่านี้บาท นะแล้วก็กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยกลุ่มที่สองเนี่ยเผอิญว่าย้ายไปอยู่กลุ่มสองนะครับ นะครับย้ายไปอยู่สองคนกลุ่มที่สองย้ายอยู่กลุ่มแรกนะครับสมาชิกในกลุ่มที่สองนะครับอ่าโอเคเขียนบอกนิดนึงนะครับย้ายไปสองคนขออีกทีนะครับน้องครับเขาบอกว่าย้ายไปสองคนนะย้ายไปสองคนแล้วจ่ายเพิ่มคนละกี่บาทจ่ายเพิ่มคนละหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าเดิมทีเรารู้ไหมว่าเด็กมีกี่คนเราไม่รู้พี่บอลให้เป็น x คนละกัน นะครับพี่บอลให้เป็น x คนละกันพอพี่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับอ่าโอเคเพราะฉะนั้นพี่ต้องจ่ายคนละเท่าไหร่ครับเรามาพูดถึงเงินกันบ้าง จ่ายคนละ ของทีมที่สองนะ จ่ายคนละเท่าไหร่ จ่ายคนละ หกพัน หาร x เพราะเราไม่รู้ว่ามีกี่คนถูกไหม x คนพี่บอลให้เป็น x คนเห็นไหมลูก แล้วต้องจ่ายเพิ่มอีกคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแปลว่าเนี่ยต่อคนนะครับเดิมเนี่ยถ้าไม่ย้ายไปเนี่ยต่อคนเท่านี้เลยนะครับผลปรากฏว่าเพิ่มเข้าไปอีกเพราะว่า เพราะว่าอะไรครับน้องมันย้ายไปสองคนนะครับย้ายไปสองคนนะเพราะนั้นเราจะต้องจ่ายเพิ่ม ย้ายไปสองคน เพราะนั้นจ่ายคนละ เท่าไหร่ หกพัน ส่วน x บวกด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้คือสิ่งที่ต้องจ่ายเพิ่มโอเคไหมครับอ่าย้ายไปอยู่กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยสองคนนะ นะครับดังนั้นจะต้องจ่ายเพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใครอ่านอ่านไม่ออกนะครับฟังพี่บอลพูดย้ายไปสองคน จ่ายคนละเท่านี้บาทอ่ะโอเคยังไงต่อครับเขาถามว่าเด็กทั้งห้องมีกี่คน เด็กทั้งห้องคือแปลว่าเราต้องรวมสองกลุ่มนะครับลูก เราต้องรวมสองกลุ่มนี้ว่าเขามีกันมากี่คนนะครับอ่ะโอเค step แรกกันเลยครับ มันต้องทำยังไงฮะ มันต้องทำยังไงฮะบอกพี่บอลสิ อ่ามันต้องทำยังไงฮะ โอเคน้องๆครับอันดับแรกก่อนเลยครับเรารู้อะไรมาเรารู้เบื้องต้นว่าในกลุ่มที่สองอ่ะคือ หกพัน ใช่ไหม หกพัน บาท แต่เขาต้องการสมาชิกตอนนี้เรารู้กลุ่มแรกละมีหกคนแต่เรายังไม่รู้กลุ่มที่สองมันเท่าไหร่ใช่ปะ แปลว่าตอนนี้ เด็กที่จะต้องจ่ายอ่ะคือเท่านี้ ต่อคนนะ แล้วถ้าเราไปคูณกันล่ะคูณกับอะไรคูณกับจำนวนคนที่มีอยู่ มันต้องเท่ากับงบประมาณตั้งแต่แรกที่ตั้งวางไว้ คืองบประมาณเนี่ยมันวางไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันไม่ได้เปลี่ยนไปอ่าแต่คนมันย้ายออกนะครับมันเลยทำให้เด็กต้องจ่ายเงินเพิ่มเท่านี้นะครับย้ายออกไปสองคนแปลว่าสมาชิกตอนนี้ต้องเหลือกี่คนครับ ต้องเหลือ x ลบสอง เพิ่มไปด้วยนะครับย้ายไปสองคนนะลูก นะแล้วก็ต่อมานะครับ นี่คือจำนวนคน ณปัจจุบันเพราะว่ามันออกไปสองคนและนี่คือ การจ่ายตังค์อ่ะอันนี้บาท นะครับ อันนี้บาทเหมือนกันนะหน่วยเป็นบาทนะโอเคก็เอาไปคูณกันเลยลูก หกพัน หาร x แล้วบวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบ นี่คือจำนวนเงินทั้งหมด นี่คือจ่ายต่อคนนะครับ จ่ายต่อคนนะครับจ่ายต่อคนไปคูณกับจำนวนคน นะจ่ายต่อคนไปคูณกับจำนวนคนมันก็ต้องเป็นอะไรลูก จ่ายต่อคนไปคูณจำนวนคนมันก็ต้องเป็นงบประมาณที่วางไว้ตั้งแต่แรกคือหกอะไรเอ่ย หกพัน บาทนั่นเองโอ้โห ล้ำลึกนิดนึง นะครับแต่เอาจริงๆนะ นะครับคอร์สที่พี่บอลเนี่ยใส่ไว้ให้ในเอ่อ LearnPlus เนี่ย ตรงเนี้ยครอบคลุมละ มีให้น้องครบละ นะครับน้องมีให้ครบละ อ่ะโอเคนะครับยากกว่านี้ก็มี นะครับลูกยากกว่านี้ก็มี